มาจนวันนี้เพื่อเธอเธอ อยู่เพื่อเธอตลอดไป จะเอาความรักที่มีเก็บไว้ เธอก็คงจะเลือกเขา ที่เขาจะกลับมาหา และฉันก็รู้ว่าฉันต้องไปอยู่ดี
ไม่เรียกร้องให้กลับมา หรือว่าผลักไส หรืออะไร ทั้งนั้น เก็บเอาไว้ในส่วนลึกซ่อนอยู่อย่างนั้น
โอ้ย แต่ก่อนมีเธอใกล้ๆสุขใจแค่ไหน แต่ก่อนรักกันยังไง เธอกับฉันพบกันที่ไหน ถ้าหากเขาถามว่ารักเธอมาแค่ไหน คำยืนยันสัญญาผ่านฟ้าไกล ฉันยังมั่นใจ จะมีแต่เธอเรื่อยไป ฝากความผูกพันเพียงเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ
เหมือนเดิมอยู่ไหม หัวใจของเธอ รักกันอยู่ไหม ขอทำให้ฉันมั่นใจ ให้ใครออกจากบ้าน SUT Dream ไปเลยนะคะพี่โอ
โอ้โหแล้วครับ
นะคะ
จริงเหรอครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ไปเลยเหรอครับ
เออกระเป๋ากระเป๋าเตรียมด้านหลังแล้วใช่ไหมคะพี่โอ
ครับเตรียมแล้วครับ SUT Dream Challenger Season 2 เวทีเก้าคนเก้าท้าฝันเวทีเก้าคนท้าฝันครับผมอ่ะคนแรกที่เข้ารอบนะครับ
คนแรกที่เข้ารอบคือ
ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวนะครับอ่า กับบทเพลงของ ที่เธอเวลาครับ ดี แปด ครับแซนครับผม
ค่ะสำหรับบทเพลงต่อไปนะคะสำหรับผู้ที่เข้ารอบต่อไปเขามากับบทเพลงที่มี ชื่อว่า เพื่อเธอตลอดไปใจแอนค่ะ
โอเค ครับผมท่านที่สามครับ มากับบทเพลง อันหวานซึ้งนะครับเพลงคำสัญญาจากฟากฟ้าต่อดีเจ็ดครับผม
ต่อไปนะคะ มากับบทเพลง เหมือนเดิมอยู่ไหมพี่อ้อมตีสองค่ะ
ณตรงนี้นะครับจะมีหนึ่งท่านเท่านั้นที่ตกรอบอ่าขอเชิญเชิญเชิญ เชิญขยับมาด้านข้างครับผู้ที่เข้ารอบขยับมาด้านข้างครับให้เห็นหน้าผู้สองคนข้างหลังนะครับอ่าขยับข้างๆครับอ่าเห็นแล้วครับคณะคาตาเหลือใครครับเหลือ
เหลือหนึ่งท่านนะคะ
เหลือ เหลือใครเหลือน้อง
บ้าน SUT Dream ยังเหลือหนึ่งท่าน
จูนน้องจูนกับน้องแซคใช่ไหมฮะ
น้องแซกนะคะ
นะครับต้องมีหนึ่งคนเท่านั้น ที่จะเข้ารอบไปนะครับ
และก็มีอีกหนึ่งคนที่จะจากที่นี่ไปนะคะ
แล้ว ใช่ครับ และหนึ่งคนที่จะเข้ารอบไปกับเรา ได้แก่ บทเพลง คำถามที่ต้องตอบครับแซคตีหกครับผม โอ้โห ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เข้ารอบนะครับอ่าเชิญครับเชิญหน้าครับน้องเชิญครับเชิญนะครับ ก็แสดงความเสียใจกับน้องจูนด้วย